ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วง หยิบมาฝาก สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
สายการบินแอร์เอเชีย
บอกเก้าเล่าสิบ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งเกาะที่มีความสวยงามมากๆครับเกาะนี้เรียกว่า
เอ่อเกาะหินงามครับ
เกาะหินงามเกาะนี้
อืมตามชื่อเลยนะ
อ๋อหินงามจริงๆนะครับแล้วจุดเด่นของเกาะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมหินงามจริงๆครับ
จุดเด่นของเกาะนี้เลยนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือว่าหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ที่ชายหาดนะครับ
อืม
จะไม่มีทรายจะมีแต่ก้อนหิน
อ๋อ
เออ เออแต่จริงนะพอเราเทียบท่ามาเมื่อกี้นะครับ
ครับคุณนัท
มันไม่มีทรายเลยสักเม็ดเดียวนะ
เออใช่นะฮะแล้ว
มีแต่หินน่ะ
แล้วผมมีความรู้สึกว่าหินที่นี่เขาเนียนมนมากเลยคุณนัทมาไหม
จริงครับเนียนมนแล้วก็เงาด้วยเวลาเจอน้ำนี่จะรู้สึกเหมือนกับว่า
อืม
มันเป็นอัญมณี
โอ
ครับผม
้
นะแต่ว่าผมเคยเห็นว่าที่ศาลเจ้าพ่อเอ่อที่ตรงเอ่ออุทยานแห่งชาติตะลุเตาเนี่ยนะครับเขามีการเขียนบอกไว้ว่า
อืม ครับ
หากใครเอาหินงามออกจากเกาะเนี่ยจะมีอันเป็นไปและจะทำให้ชีวิตเนี่ยมีแต่หายนะจริงหรือเปล่าครับ
ครับ
จริงครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นตำนานของที่นี่ครับว่าเจ้าพ่อตะ
ครับ
เฮ้ย
ลุเตา
อ่า
จริงเหรอ
อ่าครับผม
อ่าคุณไม่ได้อ่านใช่ไหม
มันเป็นความเชื่อหรือว่ายังไงฮะ
เคยท้าทายครับเป็นเป็นความเชื่อครับว่าถ้าใครเนี่ยเก็บหินกลับไปนะครับจะ
ท้าทาย ครับ
อืม
เจอเรื่องไม่ดีเรื่องร้าย
อ
อืม
ครับอ่าหลาย
ืม
ๆคนหลาย ๆ คนนะครับส่งกลับคืนมาให้
ครับ ครับ
อืม
อุทยานแล้วก็อุทยานเรากลับมาคืนที่เกาะ
ตรงเกาะหินงามเนี่ยจริงๆเห็นเขาบอกว่ามันมีทางเนี่ยก้อนหินเนี่ยยาวกว่านี้อีกทำไมมัน
อืม
ใช่ครับ
ถึงสั้นลงครับ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยชายหาดที่เป็นก้อนหินนะครับจะมากกว่านี้
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ครับเวลานักท่องเที่ยวที่มาจะมีค่านิยมอย่างหนึ่งคือจะต้องเอาหินมาเรียงซ้อนกันขึ้นไป
อืม ครับ
อืม
ซ้อนกันอืม
เป็นชั้นๆ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราจะเรียงหินซ้อนกันเนี่ยให้ได้ชั้นสูงๆเขาก็จะมาเก็บก้อนหินก้อนใหญ่
ครับ
ครับ
มาบริเวณริมชายหาดนี่นะครับ
ริมชายหาด
เก็บขึ้นไป
อืมอืม
อืม
ใช่แล้วพอก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดเวลาน้ำซัดมาก้อนเล็กๆก็จะลอยก็จะไหลลงไปข้าง
อืมอืม อ๋
อ๋
ล่างครับผม
อ
อ
นอกจากหน้าหาดนะครับที่เกาะหินงามที่จะมีแต่หินสีดำอย่างเดียวแล้วนะครับบริเวณด้านหลัง
ครับ
ด้านหลังก็เป็นจุดดำน้ำที่สวยงามมาก
ตรงไหนครับ
อ๋อ
อ่าข้างหลังเกาะเลยครับ
โอ
อ๋อ
ครับ จะมีปะการังแล้วก็จะมีกอดอกไม้ทะเลที่นี่นีโม่จะเยอะมากอีกจุดหนึ่ง
้ ไอ้ยา
โอ้โห
หุยคุณนะครับรอไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม เราต้องไปหานีโม่กันครับ
ถูกต้องแล้วเราอยากดำน้ำมากเลยแต่ก่อนอื่นคุณอย่าลืมไปดำเอาก้อนหินสองก้อนที่คุณโยนไปกลับมาด้วยนะ
ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับและจุดดำน้ำจุดสุดท้ายของทริปนี้นะครับที่เป็นจุดไฮไลท์เลยพี่โด่ง
ครับ
ก็คือที่ไหนครับผม
ครับผมตรงนี้ก็คือร่องน้ำจาบังครับ
โอ
ร่องน้ำจาบังตรงนี้มีความพิเศษยังไงครับ
้
ครับผมร่องน้ำจาบังเนี่ยเป็นจุดที่ขึ้นชื่อว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างต่างชาติเนี่ยทั่วโลกอยากจะมาจุดนี้เพราะเป็น
ครับ
ครับ
ไฮไลท์ของเกาะหลีเป๊ะ
ครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
เพราะว่ามีมีปะการังเจ็ดสีครับ
นี่ไงที่ติโต้อยากเห็น
โหปะการังเจ็ด
อยากรู้ว่ามัน
เ
สี
มีเจ็ดสีจริงหรือเปล่านี่แหละครับ
ออที่ที่คุณถามว่ามันครบหรือเปล่าใช่ไหม
ครับไม่คุณติโต้บอกว่าถ้าเกิดมีเกินทำยังไง
ใช่เดี๋ยวผมจะลงไปนับนับเลยว่ามีสีอะไรบ้าง
เดี๋ยวลงไปนับเดี๋ยวลงไปนับไม่แล้วไอ้ตัวปะการังเจ็ดสีนี้เราต้องดำลงไปลึกขนาดไหนถึงจะเห็นหรือว่า
<laughs> อืม
โดย
แค่มุดลงไปก็เห็นแล้วครับ
โดยปกติเนี่ยครับจะต้องสกูบาไดวิ่งคือดำน้ำลึกเท่านั้นถึงจะเห็น
อ๋
อืม
แต่ว่าที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ยในระยะความลึก
อ
สามถึงห้า เมตรอย่างเนี้ยครับเรา
ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเห็นแล้ว
อ
อืม
อ๋อเห็นเลยข้าง
ืม
ก็คือคือจริงๆแล้วร่องน้ำตรงนี้ค่อนข้างลึกพอสมควร
ผิวน้ำ
ครับผม
อืม
แล้วก็ปกติก็ต้องสกูบ้าลงไปใช้แทงถังน้ำออกซิเจนนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือ
เออเออเออ
สามถึงห้า เมตรลงไปก็สามารถเห็นความสวยงามของปะการังได้แล้ว
ใช่ครับ
ไม่คุณ First Selection ครับแล้วผมเห็นเนี่ยเนี่ยมันมีคลื่นขนาดเนี้ยมันมีน้ำไหลผ่านเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ย
โอ้โห
เราลงได้เหรอหรือว่ามันไม่พัดเราไปอ่ะคุณเฟิร์สครับ
อ่าที่นี่จะพิเศษอย่างหนึ่งครับคือว่าทางทางทางกลุ่มอาสาสมัครครับที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ย
อืม ครับผม
ครับ
เราได้ผูกทุ่น
โอ้นี่ไงคุณผู้ชมนะครับมันจะมีทุ่นรอบๆอยู่นะฮะ
อืม เออเออ เออนี่ครับ
คือเวลาที่เราลงไปดำน้ำตรงร่องที่มันมีร่องคลื่นหรือว่าร่องกระแสน้ำเนี่ย
ครับ
ครับ
เราควรจะเกาะตามเชือกไป
อืม
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
หรือว่าก็อยู่ในบริเวณทุ่น
อืมเ
ใช่
อ่า
พราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะพัดพาเราไปนู่นไปติดอยู่ตรงเกาะอาอาดังได้ถูกไหม
ครับผม
พัดไปไกลมากเลย
พัดไปเกยตื้นเลยนะ
เอออ่ะเดี๋ยวงานนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับว่าความสวยงามของโลกใต้น้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วที่เขาเรียกว่าปะการังเจ็ดสีเนี่ย
อืม ครับ ครับ
จะมีเจ็ดสีจริงหรือเปล่าเราลงไปดำดิ่งกันไหมครับคุณนะครับ
ไปครับ
ครับ
คุณนัทนำเลยนะ
ผมนำเลยครับคุณถืออะไรครับ
เออคุณนำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์เลยครับคุณนัทครับ
เฮ้ยอะไรลงต้อง
คุณนัทคุณนัทคุณนัทโอ้โห
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกดำน้ำเสร็จแล้ว
โอ้โหถามตีโต้กันเลยดีกว่า
ผมว่าสำหรับผมนะครับเหนื่อยมากครับเพราะว่าน้ำมันแรงครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็อย่างหนึ่งอันอื่นครับเรายังได้ดำลงไปครับอันนี้ไม่ไหวเลยครับ
เออ อันนี้เหมือนต้องว่ายแบบฝ่ากระแสน้ำอะไรเงี้ย
ถ้า ครับถ้าสมมติว่าเป็นสนามกีฬาก็คงเป็นสนามปราบเซียนแหละครับ
ฮะ โอ้
อืม
ไม่แล้วเมื่อกี้คุณดำลงไปเนี่ยตรงนี้เขาถือว่าเป็นช่วงที่เราจะได้เห็นปะการังเจ็ดสีคุณเห็นกี่สีครับ
ของผมเห็นแดงครับเห็น
เออ
อ่า
ชมพูครับ
ครับ
อ่า
ขาวครับผม
อ่า
ขาว
แล้วก็
ม่วง
พี่ๆนะครับม่วง
อ่าผมเห็น
อ่าคุณเห็นสีอะไรครับคุณนัทครับ
ผมเห็นม่วงผมเห็นเหลืองแดง
เออ
อ่า
ผมเห็นม่วงและสีทองด้วยครับ
เอาสีทองด้วยเหรอ
มันมีสีทองด้วยมีปะการังสีทองแบบว่าอลามเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ อือหือ
ทองเหลืองขาว แต่ผมไม่เห็นสีชมพูนะ คุณเห็นชมพูด้วยเหรอ
ครับผม
อืมอาจจะ
สงสัย
โอ้
เป็นสี
ผมมองอะไรก็เป็นสีชมพู
โอ้
ไอ้เย้
ย in love in love with หลีเป๊ะ in love with หลีเป๊ะ
ไม่แต่ความรู้สึกจริงๆนะครับ มันเป็นร่องน้ำจาบังที่น้ำมันเชี่ยวจริงๆนะครับเวลาที่เราดำลงไปเนี่ย
ใช่
เราไม่สามารถดำผ่านกระแสน้ำได้ ต้องแบบเกาะเชือกขอบ
ครับ
ถ้าไม่มีเชือกผมว่า
หลุดครับ
หลุดเหมือนกันนะอันตรายนะ
มีหลุดอ่ะมีหลุดอ่ะมีหลุดใช่ฮะ
คือเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ปราบเซียน
ครับ
ครับใช่เลย
แล้วก็เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดผ่านไปจากนี้อีกสี่วันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เขาบอกว่าน้ำจะนิ่ง
ถ้าเป็นช่วงช่วงแปดค่ำเนี่ยนะครับน้ำจะนิ่งอันนั้นอันนั้นจะ
ครับ
อืม
ดำน้ำสบาย
เออนะแต่ว่า
โอ้แต่ว่าเป็นจุดชมวิวที่สุดยอดจริงๆครับ
สวยสวยมากครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการมาเที่ยวเกาะทริปนี้ แล้วเป็นการดำน้ำที่คุ้มค่าจริงๆ ก็อย่าลืมมันด้วยครับ
อืม
กับการท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้ครับ
ครับ
ทะเลอันดามันสวยๆครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่เต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลานะครับสวยจริงๆปะการังอยากจะให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตาบางทีดูจากกล้องว่าสวยแล้วแต่จริงๆครับโลกใต้น้ำเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์จริงครับแล้วก็ปะการังนี้สีสวยมากๆเจ็ดสีที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า
มาสัมผัสแบบ high def เลยดีกว่าครับ
เออ
แต่ว่าที่สำคัญนะครับเวลาเรามาเห็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับผม อืม
เราก็ต้องมีจิตสำนึกที่ดีในการท่องเที่ยวด้วยนะครับเราต้องท่องเที่ยวอย่างอนุรักษ์นะครับผม
อ่าใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าลูกหลานของเราเนี่ยจะได้เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้ตลอดไปนะครับไม่ควรที่จะไปหยิบไปหักไปเก็บ
อืม
หรือว่าไปทำลาย
ครับ
สิ่งที่มันสวยงามอยู่นะครับผม แล้วก็ไม่ควรจะหยิบฉวยอะไรกลับบ้านไป
ถูกต้องครับ
นะครับถูกต้องไหมครับพี่เฟิร์ส
อืมนะ ก็ไม่ควรจะหยิบอะครับ
ถูกต้องครับ
ก้อนหงก้อนหินก็ควรจะให้มันอยู่ที่เดิมของเขา
อ่า เฮ้ยคุณคืนไปยังคุณเฟิ
ครับผม
คืนไปยัง
ร์ส เฮ้ยคืนไปยังคุณตีโต้
อ่ะโอ้
ครับติโต้ติโต้
ขอโทษ
ครับแล้วก็
ติโต้ ครับ เดี๋ยวเจ้าพ่อตะลุเตาไปตามกลับมานะครับผม
งั้นพวกเราสามคนก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางครั้ง
ครับ
ครับผม
นี้นะครับ ก็คือสายการบินแอร์เอเชียครับผม
ครับ
และท่องเที่ยวจังหวัดสตูลครับ
ครั้งใดนะครับอย่าลืมนะครับ Selection Travel ด้วยนะครับแน่นอนนะครับ
ครับ
Selection Travel นะครับสำหรับคนที่ต้องการมาเที่ยวเกาะลีเป๊ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสตูลนะครับต้อง Selection Travel นะครับนี่ไกด์เทพของเรา
ใช่ นี่สวยงามจริงๆสวยงามจริงวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
อ่ะ
ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามรวมถึงคุณผู้ชมที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆท้องทะเลสีครามนะครับชายหาดสีขาวนะครับ
ครับผม
รวมถึงใต้ทะเลลึกที่มันมีอะไรสวยงามจริงๆแนวปะการังเจ็ดสีแบบนี้
มีเจ็ดสีครับ
ครับ
วันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนนะครับ คุณ First Selection นะครับ แล้วก็นี่ครับน้องตี
ครับ
น้องตีโต้ฮะ
โต้แล้วก็คุณนัทกับผมนะครับต้องลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน
ครับ
ติดตามกันได้ครับกับรายการบอกเก้าและสิบในช่วงบอกเก้าทั่วทิศแบบนี้
อืม
วันนี้พวกเราทั้งสี่คนลาไปแล้วครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ทดสอบความแข็งแกร่งโดยการพายเรือคายักก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวค่อยไปปั่นจักรยานกัน
เออ บอกเลยตรงนี้เลย หายใจไม่ทันครับผม